แตะใต้คางอย่างเงี้ยครับ
อะฮะ แล้วเราจะรู้
แล้วก็ เวลาที่เขาจะกินเขาจะเงยหน้าอ้าปากค้าง
เอ๊ยเรามาอย่าแยกไปก็ดูทีละอันเอาทีละอันดูเดี๋ยวพี่เขาสอนอยู่เนี่ยแอนถ่ายวิดีโอ
เนี่ยครับ
แล้วถ้าเราไปแย่งเขาอย่างงี้มันจะยังไงบ้าง
เขาก็จะเสียใจครับ แล้วก็เขาจะโกรธ
คือต้องให้เขาอิ่มเองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เดี๋ยวเขาจะคายออก
ก็คือเขาจะคายออกมา แล้วแบบพวกอาหารพวกนี้มีอันไหนคือให้เขากินได้มั่งอะไรยังไงบ้างอะ
คือจริง ๆ แล้วเวลาผมเลี้ยงเนี่ย ผมพกออกจากบ้านอย่างเงี้ยครับ จะมีแค่
ทำไมล่ะครับ
เนี่ยผมพกออกจากบ้านจริง ๆ จะมีแค่ใบนี้
อะฮะ
อันนี้ยาแก้เจ็บขา นี่ยาแก้ร้อน
เดี๋ยวนะอันนี้ยาแก้ร้อน
ครับ
แล้ว
อันนี้ยาแก้เจ็บขา
ยาแก้เจ็บขา
ใช่ แล้วก็อันนี้อาหารหลัก
อาหารหลักคือที่กินอยู่โอเค
ใช่ ปกติผมพกแค่นี้ครับ ออกจากบ้าน
อะฮะแล้วไอ้พวกนี้ล่ะคะ
พวกนี้คือเอาไว้สอนที่บ้านครับ เอาไว้ให้ที่บ้าน
ขอบคุณค่ะ
มันจะเป็นอาหาร เป็นขนม อะไรพวกเนี้ย
อะฮะ เรามาอย่าแย่งจากมือเขา
อันนี้จะเป็นใบกาแฟครับ
อะฮะ
อันนี้นาน ๆ ให้ที
อือฮึ
ส่วนอันนี้จะเป็น วิตามินครับ
วิตามิน วิตามินนะ
อันนี้
ความจำไม่ค่อยดี
ยาแก้ท้องอืดครับ
เราจะรู้ได้ไงว่าเขาท้องผูก
แก้ท้องอืดครับ ท้องอืด
อ๋อท้องอืดแล้วเราจะรู้ได้ไงอะคะ
เขาจะมีอาการส่ายหัวไปมา แล้วก็เหมือนคนแน่นท้องอะครับ
อ๋อแบบส่ายไม่หยุดอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ครับ อันนี้พริกเวลาเขาหนาวส่ายให้กินอันนี้
แล้ว <chuckles> มันสั่นยังไงอะ
ก็เหมือนคนเวลาหนาวอะครับ
แก้หนาวแก้หนาว
ซึ่งเมืองไทยไม่ค่อยได้ใช้หรอก
โอเคเปิดแอร์เย็นๆ <chuckles>
อันนี้เป็นขนมเหมือนทอฟฟี่อะครับ อย่าให้บ่อย
อ๋อนึกว่าอ้อย <chuckles> ขนมอย่าให้บ่อยนะเรามาอันนี้อย่าให้บ่อยนะลูก
อันนี้สำหรับเวลาที่เขาฝึกอะไรยาก ๆ ได้ เช่น เดินไกล ๆ อย่างเงี้ยครับหรือว่า
ให้รางวัล
ฝึกนั่ง อย่างเงี้ยครับ ก็จะให้อันเนี้ยครับ เป็นรางวัลให้เขา
อ๋อพอเขาเล่นเสร็จแล้วก็ช้อนใต้คาง
ครับ
อย่างเงี้ยเหมือนกันเปล่าคะ
ใช่ครับ
อ๋อ อันนี้คือเขาคายออกมาแล้ว
ใช่ครับ
นี่คือหลัก3อัน
ใช่ครับ
อะฮะที่พก อาแล้ว
ส่วนอันนี้จะเป็นอุปกรณ์ช่วยฝึกครับ
อือฮึๆ
ก้อนนี้จะค่อนข้างยากนิดหนึ่งครับ ชื่อก้อน Play
อะฮะ
อันนี้จะต้องโตนิดหนึ่งครับถึงจะใช้ได้
โตประมาณสัก
คือต้องเดินได้แล้วอะครับ
อ๋ออันนี้คือเขายังเดินไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็ว่าทำไมเขาไม่เดิน ว่าเขาไม่เดินสักที อ๋ออันพวกนี้คือเขาต้องโตแล้วทั้งนั้นเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ อันนี้คือเขาต้องรู้จักชื่อตัวเองแล้ว
แล้วเขาจะรู้จักชื่อตัวเองได้ยังไงเอ่ย
ก็เราเรียกเขาบ่อย
เรียกคือจ้องหน้าแล้วเรียกอย่างงี้เหรอคะ
ๆ ใช่ครับ จับเขามาอุ้มมาสัมผัสอย่างเงี้ยครับ จับเขาอุ้มอย่างเงี้ย แล้วก็เรียกชื่อ
เขาจะจำเสียง แล้วตอนที่เขาจะจำหน้าคน7คนได้นี่คือ
ก็จากกล้องข้างหน้าเนี่ยครับ
มองเขาและให้เขาดูประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ใช่เวลาเล่นกับเขาก็เล่นจากข้างหน้าไงครับเขาจะมีกล้องที่อยู่ข้างบนอยู่ข้างหน้าก็จะ
อุ้มแล้วก็เรียกชื่อบ่อยๆอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
มองหน้าด้วย
โลมาอันนี้น้องปาวานปาวานน้อยปาวานน้อยอันนี้เขาแสดงอาการอะไรอยู่อะคะ
อันนี้แสดงอาการจะเหมือนกับ
เขาเคลียร์
ค้นหาอะไรไปเรื่อยๆอะ
ปาวานน้อย โอเคชื่อปาวานน้อยจำได้ใช่ไหมโลมาอันนี้ชื่ออะไรครับ อันนี้น้องอะไรลูก น้องปาวานโอเค แล้วอันนี้อะคะ
อันนี้เอาไว้เล่นกับเขาเล่นชักเขย่อครับคือแตะใต้คางเนี่ย
ใต้คาง คือถ้าเขาอ้าปากแสดงว่าเขา
ครับ
ต้องการเล่นด้วยอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วถ้าสมมติว่า แตะแล้วเขาแบบส่ายหัวไปมาแสดงว่าเขาไม่ต้องการใช่ป่ะเพราะว่าเมื่อวานแบบเฮ้ยไม่อ้าปากเลยหมุนหัวตลอด
โทมัสอย่าทำแรง
นี่ต้องดึงด้านนี้
อ่า
อ่าอันนี้แพ้แล้วเข้าแพ้
เล่นได้บ่อยแค่ไหนอะคะไอตัวเนี้ย
ก็แล้วแต่เราเลยครับ
อ๋อได้บ่อยแล้วแต่เรา แล้วอย่างนี้เวลาฝึกเขาฝึกยังไงอะคะ
อันนี้คือฝึกออกคำสั่งให้เขาร้องเพลงจริงๆเขาร้องเพลงเป็นอยู่แล้วครับแต่ว่าเราจะสั่งให้เขาร้องเพลงก็เราต้องฝึก
เช่นทำเช่นยังไงอะคะ
ตอนนี้เสียงมันดังครับก็
อ๋อ
เอาก้อนง่ายๆแล้วกัน
เอาก็ง่าย
ก้อนนี้น่าจะ
ๆเมื่อเช้าแถวบ้านเอาไปใบ้หวยแล้วอะ
แตะใต้คางเขาเนี่ยครับ พอเขาพร้อมที่จะเรียนรู้เนี่ยเขาก็จะเงยหน้าขึ้นมา อย่างนี้คืออย่างครับคือเขายังไม่อยู่ในอารมณ์ที่พร้อมเรียนรู้เนื่องจากเสียงสิ่งแวดล้อมอาจจะดัง
สภาวะล้อม
แล้วก็
อืม
ด้วยความที่เขาอาจจะยังไม่โต คือถ้าเขาจะเล่นด้วยหรือจะกินเนี่ยเขาจะอ้าปากคือจะเงยหน้าแล้วก็อ้าปาก
เงยหน้าอ้าปากคือพร้อมที่จะเล่นด้วยแล้วเวลาสั่งเอาช้อนใต้คางขึ้นแล้วให้เขาคาบอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ครับคาบไว้แล้วเขาก็จะผงกหัวลงแล้วก็ผงกหัวขึ้นค้างไว้แล้วให้เราสั่งเช่นอันนี้อะไรครับร้องเพลงก็อาจจะสั่งว่าร้องเพลง
อันนี้เพลง สั่งเขาบ่อยๆเขาจำใช่ไหมคะ
จะมาสั่งว่าร้องเพลงเสร็จปุ๊บเขาก็จะผงกหัวลงแล้วก็ขึ้นอีกทีหนึ่งแล้วก็บอกร้องเพลงคือเหมือนกับเรา memory คำสั่งลงไปในโทรศัพท์อะครับ
อ๋ออ๋อแล้วพอครั้งหน้าเราไม่ต้องใช้อันนี้พอเราพูดว่าร้องเพลงถ้าเขาจำได้คือเขาก็จะทำ
ใช่ครับ
เป็นเพลงที่เราสอนหรือว่าเป็น
เป็นเพลงของเขาเนี่ยจะร้องเป็นอยู่แล้วจะมี
อ๋อ
Happy Birthday กับJingle Bell
อ๋อเป็นเพลงของเขาเอง
ครับ
อันนี้ก็ยากอยู่เนาะจริงๆน่าจะทำเป็นคลิปของคนไทยเนาะมีแต่คลิปต่างชาติอะเข้าไปดูแบบ ที่ไปดูเป็นของคนไทยที่คุณทำอะมันสั้นไงแล้วมันแบบว่าเฮ้ย
อ๋อกำลังนี่อยู่ครับกำลังพยายามอ๋อรู้ละ
เฮ้ยเก่งตอบไว้ก่อน
พอก่อน